เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านจะมาเล่าเรื่องราว ตำนานตะกรุดปลากระป๋อง หรือตะกรุดคอสุนัขของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่วัดสันติวิหารแห่งนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับ โปรดติดตามด้วยนะครับผม
ก็เว้าเรื่องหลวงพ่อเนาะ
ครับ
หลวงพ่ออาจารย์มหาศิลา
ครับผม
สมัยก่อนนี่ผม บวช แต่พศพุ่นละ17 18พุ่นละ
ครับผม
โดนเติบไปดิ
ครับผม
บวชเป็นเณร
ครับผม
หลวงพ่อมหาศิลาเพิ่นก็อยู่นำหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่ออาจารย์สมานนั่นน่ะศรีทหาร
ครับผม
ตอนนั้นอาจารย์สมานดังเลย
ศรีทหารนี่
ดังอาจารย์สมานศรีทหารดัง
ฉายาเพิ่น
พวกสักลิงสักไล่พวกของดีเมตตานี่ ขายของขายอย่างนี่บุ้ยคนแห่เขาหลาย
ครับผม
หลวงพ่อมหาศิลาเพิ่นบ่ค่อยปากดอก
ครับผม
เพิ่นอยู่นิ่งๆเพิ่นเป็นหมู่ด้วยกันเกิดพร้อมกันเลย
ครับ
ตัวก็เป็นเณรเนาะเณรสมัยนั้น มีอยู่7องค์
ครับ
เณรสมัยนั้น พอต่อมาก็ จังมีสำนักอยู่วัดดูนี่แหม
ครับผม
เปิดสำนักหลวงพ่อคูณหลายเณรบัดที่นี่เป็นร้อยๆเป็นเกือบพันคนละ
ครับ ครับผม
แยกแยกก็มาพักน้ำวัดนั่นวัดนี่เต็มเลยวันละ30 40พออยู่บ้านเนี่ย
ครับผม
พอผมมาคักเด้
ครับผม
โยมพอนี่
ครับผม
ปล่อยเป็ด เลี้ยงน้องไผ่น้องไผ่กับติดกับวัด
ครับผม
มันเป็นหนองไผ่ที่มันหัน
ครับผม
เป็ดบัดแลนผ้าวัดลงไปหาหนองนี่เออ เป็ดอะ
ครับผม
เป็ดก็ลงไป บาทที่นี่มือนั่นหมา บักเล่แบนนี่แหละชื่อมันเล่แบน
ครับ ครับผม
หมาซีตาเป็นคือยัง เป็นจังที่เป็นจุดจังเทิง คล้ายๆกับแว่นตานี่แหละมันเป็นจุดดำๆอยู่เนี่ยเขาเรียกบักซีตาบักเล่แบนเขาเอิ้นน่ะ
ครับ ครับผม
หมาตัวนี้
ครับผม
เป็นหมาผู
ครับผม
เพิ่นก็เลย คือจังไดของเพิ่นแล้ว เอาอ่อน ปลากระป๋องมาเขียนบักกะตุด
ครับผม
เขียนบักกะตุดขอดบักใหญ่เลยแขนข้อหมามันต่อไป
ครับผม ครับผม
ถึงเฒ่าๆอยากร้องของคือเดินบ่จักเราบ่ปากดอก พอแขนแล้วหมามื้อนั้นมันก็บ่กัดเป็ดจักเที่ยนี่เกิดจังได๋บ่บาดทีนี่ ไปกัดเป็ด
ครับ
กัดเป็ดเฒ่าพอโยมพอนี่
ครับผม
พอกัดแล้วเฒ่าได้ยินว่ากัดเป็ดเนาะ เฒ่าก็ออกไปแบกปืนปืนแก๊ปแล้วยัดลูกบัก ลูกวาน ลูกวานนี่ลูกน้อย
ครับผม
ไปแล้วไปยิงผมบ่ห้ามเพิ่นเน้นบ่ห้ามอย่ายิงอย่ายิง เทิงไห้พุ่นละ
ครับผม
ว่าง่ายซะไป
ครับผม
เราบ่ฟังเลย เราศูนย์เราก็ไปแต่โเป็นลูกเนาะอย่ายิงอย่ายิงให้ พอปืนเด้ใกล้ๆซ้ำเนี่ยเกี่ยวกับมันหันหลัง ยิงแต่เป้า มันก็ห้องแง่งแลนไป เรายิงแล้วเราก็ไปเลยเราออกไปเลย
ครับผม
ผมก็ทั้งไห้ทั้งแลนไปเบิ่งหมาที่
ครับผม
ไปเบิ่งหมา ไปเบิ่งหมาทางหลังหมาแม่หนังหมานี่ออกอ้อนขนหมาออกไปหมด
บ่เข้า
โอ้ยหนังแดงจึงครึ่งเลยบ่เข้าจักเม็ด
เป็นข้องูโดนเลย
เป็นรูดๆไปตั้งแต่มีหอดเพีย
จากก้นหอดข้อมา
จากไอ้หมายถึงกันว่าดาบมันอยู่วงนี้เนาะ
ครับ
มันเราก็ยิงไปสี่เนาะมันก็หันไปทางคุณเนาะหันหลังไปทางคุณเนาะ
ครับ
ยิงทางหลังมัน ถ้าไปห้องผมพี่เราออกไปเป็นแถวไปเลย หนังนี่แดงขึ้นเลยเนี่ย ผม
อันนี้ป๋าอยู่ในเหตุการณ์เลย
ไปเบิ่งมันพร้อมหนอเราบอกว่าอย่ายิง
ขอร้องพร้อมว่าถ้าพอจะยิงบ่ให้ยิงอยู่ในเหตุการณ์เลย
บ่ให้ยิง อย่ายิงได้ให้แม่นแล้วเนาะเราสิไปยิงเนาะ
ยิงนี่กะว่าถือกแท้ๆแล้วจ้อๆนี่แหละว่าที่
เรายิงสิมันตายพุ่นเรา บ่ยิงแล้ว
ความ ศูนย์ความศูนย์
ความสูงของเราเราบ่เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษเลย
ครับผม
เราสูญแห้งไผมาห้ามก็บ่ฟัง
ครับผม ครับผม
หลวงพ่อมันก็บ่ปาก
ครับ
หลวงพ่อจิระก็บ่ปาก
ครับผม
ยิงในวัดเลย เรายิงเราไปออกไปเลยดิ
ครับผม
ยิงเรามาเลยกลับเลย
ครับ
ผมก็มันตีลังกาไปมัดแห้งปืนออกมามันตีลังกาไปพวกแม่งเอาปืนมือปืนเรายิงระดับโอ้ยทำเผาผลห่างกันประมาณว่าเดียวเลยดิ
ความแห้งความแห้ง จ้อๆเดี๋ยวว่าติจ้อๆเดี๋ยวว่าติครับ
ห่างกันว่าเดียวปืนจับเนาะ
เผาเผาขนเลย
บ้านเผาคนหมดเลย
ครับผม
บาดที่นี่ผมก็ไปเบิ่งมันดีใจมันบ่ตายมันบ่เข่า ดีใจได้บัดนี้เศร้าไห้ได้บัดนี้
ครับ ครับ
ปาดตัวบักกะตุดมันก็ดีแท้ ได้คำหลวงพ่อว่าจะล่าไว้คนในบ้านเขาหูบ่เลยมาเบิ่งมันบ่เข้า
ครับผม
มันบ่เข้า
โอ้คนหุ่มมาเมืองหลายเด้ครับตอนนั้นเนาะหลายบ่
พวกโยมมันก็บ่หลายไปดอกพวกเณรพวกหยังเบิ่งนำกัน
อ๋อ พวกที่อยู่ในหันแหละว่าติครับครับ
บักกะตุดหลวงพ่อปาลาดีตัวนี้
<laughs>
แต่ว่าเหตุการณ์ผมเห็นมันไป
ครับผมอันนี้เหตุการณ์ที่เห็นชัดๆเลย
ว่าเห็นบาดที่นี่บักก็ดีใจกับป้อนไปแล้ว
ครับผม
ตัวก็บ่ใส่ใจกับบักกะตุดดิ
ครับผม
เพราะว่าตัวบวชอยู่กับบ่ไฟฝันตัวนี้
ครับผม
เขามาสักลิงสักไล่สักหยังสักเราร่องพร้อมนี่มีดร่องพร้อมนี่
เขา
มันธรรมดาเลย
อ๋อ ก็บ่สนใจ
ก็บ่สนใจ
โอ้
หลวงพ่อหมานเป็นผู้สัก
เป็นผู้ร้อง
เราเป็นผู้ร่องพร้อมหลวงพ่อหมานที่เราเสียไป
ครับผม
อันนี้หลวงพ่อมหาศิลานี่เป็นหมู่เดียวกันกับหลวงพ่อหมาน
ครับผม
เขาเรียนเรียนนำกันเรียนวิชานั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
คือกัน อาจารย์เดียวกันประมาณนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นก็บ่ได้เป็นเจ้าวาดเนาะไปเป็นหมู่ก็บ่แสดงอาการ
ครับผม ครับผม
เพิ่นบ่แสดงอาการมันเพิ่นเก็บเงียบเพิ่นบ่ค่อยปากดอกฉันแล้วเพิ่นก็เข้าไปกุฏิเพิ่น
อ๋อ
เกียหมูเกียหมาหมากหมาหยังไปสุดตัวหักสัตว์หักไก่หักเลี้ยงมาไก่เลี้ยงหมา
อ๋อ อ๋อ ครับผม
บาดที่นี่ พ่อยิ่งแล้วเนาะ
ครับผม
มันบ่เป็นหยังของก็ดีใจกันเลยแล้วไปดอก
ครับผม
บาดนี้การอีกตัวอันนี้ตัวน้องชายนี่บาดที่นี่นี่น้องชาย
ผู้ที่ไปยิง
หมดสะใจ ยัดลูกโดดห่วงคูถังว่าแม่นบ่เกี่ยม ตัดห่วงคูถังแม่ห่วงเด็กแม่
แสดงว่าบักแบนนี่มันมีไปยิงลูกมันนี่ปะเท่าพอยิงพอมันบักแบนถูกต้องบ่
เจ้าก็สิไปยิงตัวพ่อมันล่ะตัวไหนกัดยิงตัวนั้นพ่อลูกมันออกไปแล้วก็ใส่เลย
โอ้ ใส่ลูกมันอ๋อ
แต่บังเอิญลูกกับเป็นเล่แบนคือกัน
คือกันก็พออีก
แต่แล้วก็แขนมันกระทุนกัน
แสดงว่าใส่ตะกรุดให้อีก
ทั้งสองตัว
<laughs>
หมาเราอยู่ห่างเราใส่กระตุ้นใบเหมือดบักกระตุ้นบักกระป๋อง
โอ้
บาดที่นี่เพิ่นนี่ก็ ไปยิงแทนพ่อมึงสิใส่ยิงเบิ่งว่าซั่นว่ามันสิบ่เข้าว่าซั่นมันเป็นหยัง
ไปเรียกเป็ดก็ลงไปกัดเป็ด
เพิ่นก็แบกปืนไปก็ไปเรียกเป็ดเป็ดน้องไผปล่อยไปละเพิ่น
อ๋ออันนี้เป็ดผงเนี่ย
เป็ดฝูงนั่นล่ะ
เออเป็นผมครับครับ
บ่รู้ล่ะเจ้าของเป็นเลี้ยนเขา
เขาเป็นผู้หญิงวะจี
บ่ เขาเป็นน้อง
อ๋อ
พ่อนี่เป็นพ่อ
ครับผม
แต่ว่าพ่อไปยิงก่อน ผมบวชหามพ่อบ่ยิงน้องพ่อบ่ยิง
อ๋อ อะไรนี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ยิงบักแบนตัวพอแต่ว่า
ตัวพ่อเห็น ตัวลูกบ่เห็น
ผู้น้องเออ ผู้ลูกนี่ผู้น้องเป็นผู้ยิง
ผู้น้องเพิ่นไปยิงแต่ผมบ่เห็นตอนยิงบัดทีนี้
ครับ
เตรียมการไว้อย่างดีมัน
ผมบ่เห็นตอนยิง
สิอยู่ปืนอยู่ทางไหนใส่ลูกโดดครับใส่ลูกโดดตัดหัวกูยัดแบบเต็มพิกัดคือผมบอกทุกฟังล่ะเอาไป
แต่ว่าก็ได้มาตรวจเบิ่งคือกันสภาพมันคือกัน
ยิ่งก็คือว่าเขาอีกคือเก่าล่ะอันที่ผมบอกทุกฟังล่ะ
ครับผม
โอ้ปรากฏว่าแกสิยิงเขานี่เลยดิน้องสิยิงนี่บัดนี้
ครับผม
ยิ่งมันง่วงงาว่ายิ่งต่อซับพ่อ
อัน อันนี้คือ
บ่ได้ยิงเขานี่มันดอก
อันนี้คือพยากำนันไปตรวจสอบหลังจากยิงกลับมาแล้ว
ตอนยิงบ่เห็นแต่ว่าตอนมันแรงขึ้นมาจังหัวหมาถึงยิง
นี่พอดี เห็นลูกปืนมาเลยพอดีเห็นลูกปืน
ไปยิงอีกแล้วไปยิงอีกแล้วประมาณนี้แหละ
ครับผม
ก็เกลียดว่าพอไปยิงนี่บัดนี้บ่แม่นพอไปยิงมันน้องไปยิงบัดนี้นี่
ครับ
มันไปว่าผมบ่ได้ไปยิงในวัดเนี่ย ผมไปเรียกเป็ดไว้ผมยิงลงไปแล้วลงไปกัดเป็ดเลย
อันนี้มันลงไป
มันลงไป
มันลงไป
บอกลูกมันลงไป
อ๋อ
ลงไปเพิ่นนี่ก็อยู่มันสิกัดสิใส่ตัว
เออใส่บาดนี้ป๋าตรวจสอบบาดแผลเป็นไงบ่นี่
มันก็ มองนี่ว่า เถิกไปเลยหนังนี่หนังบ่เป็นหยังเด้แต่ว่าขนนี่ห่วงเบิดเลยแดงจึ้งครึ่งเลยหม่องนี่
มันสิถากบ่หรือว่า
บ่รู้ใส่กงๆที่ไหนนี่
กงเลย
ลูกปืนนี่กงๆแต่ว่ามันตีลังกาไปมันก็เพิ่นไปเลย
มันแฉลบ
มันก็ตีลังกาไปเลย
มันบ่เขาว่าไงยิ่งของเขาตรงเดียวเขาเป้าหมายแต่ว่าลูกปืนแฉลบมีไหมทีนี้
อุ้ยลูกปืนเนาะคันไปปะทะมันไม่อยู่เนาะ
ใครเป็นต้นไม้ก็อีขาดพูดแล้วดีครับ
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
ตอนนี้ยิงทะลุแล้วว่าปืนยัดเต็มพิกัดทะลุแล้วผมยังบอกฟังอยู่
โอ้โห
เบิ่งข้างๆนี่กลางๆนี่แหละมันถือแต่ว่าพอโค้งแม่งเอาปืนแล้วโป้งพอโป้งไปมันโป้งไปจริงมันตีลังกาไปติดเลย
ดิ้นซักไปหมดแล้วดีครับ
มันก็เถิกไปที่ตัวปืนไปที่มันก็ตีลังกาเพิ่นถามมันไปหยังตีลังกาไปจังรอบ
เนี่ยถามแล้วถามแล้วครับถามแล้ว
อันนี้ผมไม่เห็นเหตุการณ์แต่ว่าผม
ซักตัวว่าแลนไปเลยเฉย
มันแรงขึ้นมา ก็เลยไปตรวจสอบเบิ่งอีก
เออ เออตอนมาแรกกันมาเราตรวจสอบแล้วได้ครับป๋าบัดนี้
ไปตรวจสอบเบิ่งพี่เบิ่งข้อนี่ชื่อของมันนี่ออกขนหนังออกคือกันกับตัวพร หนังออกเป็นเบิดเลยอันนี้ลูกโดดนี่ อันขนมันออกว่ามันหนังมันออกขนมันออกแต่ว่าหนังแดงจึ้งครึ่งบ่คือกัน
คนออก อ๋อ
แดงมองนั่นแดง
แดงแดงแดงคือเป็นห้อยถาก ถาก
ว่าลูกปืนถือมันน่ะเหรอมันแดง
<laughs>
ไม่คนไปว่าเขาหนังว่าเขาโต ไม่จะขน
มัน แต่ว่าลูกปืนเนี่ย เอาขนออกไปซะไป
จังใดมันกับพุ่งใส่ตรงๆแน่นอนแล้วครับลูกปืน
ตรงเรามันก็มันปะทะ
เพลินเพลินบ้านเฮานะครับป๋าเพลินออกเพลิน
มา แม่น
เพื่อนดีลูกเพื่อน
บอกว่าไงลูกปืนแห้งของมันไปทับปะทะปั๊บนี่มันตีลังกาไปทีที่มาลูกปืนเขาแห้ง
อ๋อ
ตีลังกาเพราะว่ามันตายแล้ว
ตีลังกาไปเจ้าบ่รอบแล้วแห้งของปืนเนาะ
อ๋อ
มันก็ดิไปงามันก็ดิไปเลยแล้วมันเพลินไปลูกปืนบ่เข้าเนาะ
ครับ
มันบ่เข้า
แสดงว่าหลังจากนั้นมากับบ่มีไผไปร่องเลยบ่มีผู้ใดไปกล้าร่องอีก
บ่ผู้ใดไปร้องอีก
อันนี้บ่ตั้งใจร้องเด้ว่าไป
บาดที่นี่
มันมากันเป็ดเตรียมการไปซื้อยิงอีหลีวะ
บาดที่นี่บาดที่นี่
ครับ
แต่อยากร้องแล้วกันเหรอวะ
มันตายยังไงวะตี
ครับครับครับมันตายแล้วจั่งใดป๋า
อันลักษณะตายนี่
พ่อมันพ่อมันพ่อมัน
มันป่วยตายมันป่วยตายคือกัน
พ่อมัน
ป่วยตาย
มันโดนมากกับป่วยตาย
คื อบักแบนนี่เนาะครับ
แต่ว่าบักกะตุดนี่บ่เห็น
อ๋อ
ตายก็ไปฝังไว้ยังนี่ล่ะ
แต่บ่เห็นตะกรุดบ่เห็นหยัง
บ่เห็น
ที่
ตะกรุด
อ๋อ
เป็นมีไอ้สามเณรองค์ใดองค์หนึ่งที่เอากระตุ้นไป
ผู้ใด ปลดเอาว่าจักแล้วมันต้องมีคนปลด
แต่ว่าต้องมีคนปลดออกเนาะครับ
ผมก็บ่ได้ปลดแมน
ถึงแม้เพิ่นปลดกับบ่ฮู้จังซี่แหม
อ๋อ อ๋ออันนี้คือพ่อมันคือป่วย
มันตาย มันตายตัวมันโดนไปแล้วดิโดน
ตาย
มันบ่ว่าสิมันตาย
หลังจากเหตุการณ์นั้นมาโดน
หลายปี
ป่วยว่าลูกป่วยตายเด้
หลายปี
หลายปียัง
อ๋อ คือ
ว่าง่ายหมา
ตายเด้
ป่วยตาย
มันเข่าตายนั่นแหละ
เฒ่าตาย
เออเขาตาย
อายุ10 กว่าปีก็ตายแล้วหมา
อ๋ออันนั้นคือพ่อมันแล้วลูกมันเนี่ยครับบัดนี้ทั้ง2-3ตัวนี่ที่มีตะกรุดแขนอยู่
ลูก มันก็กูถูกกับแขนมันก็ใหญ่ๆขึ้นมาบัดที่ผมก็บ่ได้ไปเบิ่งมันคือกัน
อ๋อมันก็
มันอยู่นำหลวงพ่อมหาศิลา
อุ้ยที่แม่เพิ่นปวดว่ะ
อ๋อ
มันอยู่นำหลวงพ่อมหาศิลา
เพราะว่ามันหมาเพิ่นไหมที่แม่เพิ่นปวด
อ๋อมันก็สิสิ้นอายุขัย ไปตามกาลระยะเวลา
ที่แม่ตัวเพิ่นแหละปวดเอง
บัดที่นี่มันก็ผมก็บ่ใส่ใจเนาะก็ฮู้ตัวมันบ่เข้า
ครับผม ครับผม
ฉะนั้นว่าที่มันอยู่ไปอยู่มันก็ตายเองก็บ่ได้ใส่ใจตัวลูกบ่ได้ใส่ใจ
ครับผม แล้วบัดนี้ข่าวเรื่องนี้นี่แพร่สะพัดออกไปหาตำรวจทหารจั่งใดบัดนี้คนคือมาหาเพิ่นหลายแท้บัดนี้
บ่รู้
สมัยนั้น
กัน เพิ่นมาแล้วมาเพราะว่าคนก็เว้าปากต่อปากนี่
ก็บ่รู้ว่ามันรู้สาเหตุ
อ๋อ
ปากก็ปาก
ปากต่อปากคนไปวัดถามผู้นั้นเด้อถามผู้นี้เด้อ บัดที่มันลือพื้นว่าหลวงพ่อมหาศิลาดังนี่ที่บัดนี้มาอีถามผมหลายโทรหาหลายคนอยู่
อ๋อตอน
โทรถามมาเถอะ
เพิ่นดังขึ้นๆนี่ดังขึ้นน่ะ
แม่นบ่ได้มาแบบนี้
ครับผม
ไปหาหลวงพ่อทำนี่กับหลวงพ่อนี่ก็บอกมาพี่แล้วว่าเล่ากับพ่อท่านมาบวชเนาะ
เราบ่ทันเนาะป๋าเนาะ
แต่เราอยู่ไสแล้ว
เรามาบ่ทันเราบ่ทันมาบวช
อ๋อ
ผู้ท่านมันออดนี่ออดอันบ่อยู่ในเหตุการณ์ นี่ออดนี่ออดอยู่นี่
อ๋อ
วัดไอ้ผู้หนึ่ง
ครับผม
ออดนี่ผู้หนึ่งเป็นพระ
บวชคู่กันแต่ว่าเพิ่นบวชก่อนอันนี้
บ่อยู่ในเหตุการณ์
บ่ได้อยู่เหตุการณ์ผมอยู่ในเหตุการณ์
อันนี้คือเกิดขึ้น กับป๋าสองคนนี่โดยตรงเพราะว่าเฒ่าพ่อเป็นคนยิงก่อน
เพราะว่าสิไปยิงเป็ด
แล้ว
ลูกเป็นผู้บวชก็บ่อยากให้พ่อยิงมันสิบาปบ่ว่าไงซะไปมันสิบาป
ครับผม เราก็ได้ปืนเราก็ดิ่งไปวัดเลยบัดนี้
เล่าศูนย์เล่าก็บ่ได้ซ่อนแล้ว ย่างพาวัดก็ไปใส่เลยแล้ว
<laughs>
ตอนเพิ่นนี่มันลงไปหาเป็ดเป็นไปเลี้ยงเป็ด
อ๋อ <chuckles>
เพิ่นก็ยัดลูก บักหัวขูดถังมัน เหล็กสามหุ่นเหลว บ่เข้าว่าลูกก็บ่เข้ากัน
โอ้
นี่คือบักกะตุดโทนเพิ่น
อ
เฮ็ดืแต่เอาก็ปลาป๋องเฮ็ด
ม ครับ
แต่ว่า สำหรับผมแล้วรู้สึกว่าเขาดีของเพิ่นดีอีหลี
หมาก็ตายไปตามวาระ
บ้าล่ะแม่น
ตามวาระ
ตามคันตาว่านี่ก็เพิ่นก็หายไปแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นบ่แสดงอิทธิฤทธิ์อิหยังหรอกหลวงพ่อแต่ว่าเพิ่นมีหลวงพ่อหมานอยู่
ครับผม
บัดที่นี่เพิ่นเฮ็ดกระตุดนี่แล้วร่องนี่แล้วมันก็ดังทุกคนคนก็ได้ยินตัว
เฮ็ดตะกรุดลอง
เฮ็ดกระตุด
อันนี้คือ
แขนหมาแม่
โอ
นี่คือการทดลองของเพิ่น
้
เราอาจสิลองของเราก็ได้ใส่มาแขนข้อหมาจังซี่แม่
แล้ววันนี้ก็ ผู้ที่ร้องของคนคนแรกคือผู้เฒ่าผมแหละพ่อญี่ปุ่นเลย
เราที่คิดว่ามัน
ที่ยิงอ่ะบ่ครับ
อันจริงๆก็ไม่อยากร้องเพิ่นหรอกไอ้มันกันเป็นสาเหตุเขาที่ได้ร้อง
มันกัดเป็ด
กัดเป็ดนั่นแหละ ผู้ที่ร้องคนแรกคือพ่อ
เออ
เราก็เฮ็ดแผนซื่อๆมั้งเราก็บ่ได้คิดว่าคนสิ
ผม พ่อญี่ปุ่นพ่อผมเป็นคนร้อง
เออ
เราก็บ่คิดว่าผู้ใดสิมายิงนี่ เราก็เฮ็ดแผน
ผมก็ไม่อยากร้องหรอกไอ้คนไอ้ลูกมันก็หลายมันร้องไปกัดเป็ด
เว้าอยู่นี่หลายปีแล้วเด้
ผมก็เลยว่าอยู่ทางไหนอ่ะ
ครับผม
หลายปีเด้
อยากร้องไงก็เขาอยู่เลย
โอเคครับขอบคุณ
คน 30-40 ปีแล้วบ่ขึ้นหลัง
ขอบคุณที่พ่อใหญ่ ไออดีตกำนันนะครับป๋า
เออ
ก็ไอ้กำนันแดงนะครับ
ครับนี่นะ
ที่มา
มีเป็นจังซี่ล่ะ
เขาเรียกว่าถ่ายทอดเรื่องเล่าในอดีตสู่ฟังเกี่ยวกับหลวงปู่มหาศิลาเกี่ยวกับตะกรุด
ครับ แม่น ตะกรุดข้อหมา
ข้อหมา ตะกรุดปลากระป๋องที่โด่งดังในสมัยนั้นรวมถึงสมัยนี้นำ
ปลากระป๋อง แม่น อืม
นะครับผมนะ
ผมว่าสงสัยมันเป็นสูตรเป็นหยังเพิ่น
ขอบคุณป๋าเกียมนำ
อืม
เลี้ยงเพิ่นเสียมาสงสัยเพิ่นสิปลดเอง
แม่นแม่นครับ น่าจะลงผู้กดกลับไป
ผมไม่ได้ปลดหรอก เพิ่นสิปลดเองตอนหมาป่วยล่ะ
นะครับแล้วก็หมาก็ตายตายตามว่าล่ะ
อืม
เพิ่นก็สิเสียดาย
นะครับ
เอา
ของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คนนี้บ่เพิ่นสิปลดเองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วอนหลวงปู่ศิลาได้โปรดเมตตานึกเสียว่า ลุตน ขอน้ำมนต์จากบาทเคาะหัวลบขัวน้ำตา เรียนเนื้อดวงลูกอยากขอบูชาตะกรุดคอมาลาความมองมนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทขอน้ำมนต์โคนบา ซอยลูกตัดหักให้ขาดตัดผู้สาวให้ขาดสิได้บ่นา ซอยตัดกำซาดเก่าบาดเจ็บย้อนผู้สาวพอสมควรแล้วล่ะ วอนหลวงปู่ศิลาช่วยเป่าคาถา ตัดกรรมให้ลูกแน่เด้อ ขอน้ำมนต์จากบาทเคาะหัวลบขัวน้ำตา เรียนเนื้อดวงลูกอยากขอบูชากระตุดคอมาลาความมองมน